ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับโปรเจกต์ระบบควบคุมการจ่ายไฟฟ้าเคลื่อนที่ภาคการเกษตรนะครับ กลุ่มของผมจะมีสมาชิกอยู่ 3 คน 1. นายก้องกฤษฎากรเกตลาโพ 2. นาย Nirutt Sap อุดม 3. นายอธิพันธ์สุขใส ระบบควบคุมการจ่ายไฟฟ้าเคลื่อนที่ภาคการเกษตร เป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับแผงโซลาร์เซลล์ ระบบนี้สามารถระบุแรงดัน กระแสไฟฟ้าคงเหลือในแบตเตอรี่ พร้อมกับระบุตำแหน่งที่ตั้งของแผงโซลาร์เซลล์ สามารถควบคุมการจ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น ปั๊มสูบน้ำ ปั๊มรดน้ำ และการใช้ไฟฟ้าสำหรับพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง และสามารถเปิดปิด และแสดงค่าต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้ กลุ่มโปรเจกต์ของผมมีต้นแบบอยู่ 3-4 ต้นแบบนะครับ ต้นแบบที่ 1 คือโปรเจกต์ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่าน Wi-Fi ที่มาจาก www.robotsiam.com โปรเจกต์นี้จะเป็นการนำเอา ESP8266 Node MCU V3 และรีเลย์ควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า AC 220 โวลต์ ผ่าน Wi-Fi ด้วยโทรศัพท์ Android และแสดงเลข IP ของ Node MCU ที่ OLED Display โปรเจกต์นี้สามารถควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างภายในบ้านได้ด้วย ESP8266 Node MCU หรือ Home Automation ระบบนี้เป็นระบบที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ผ่าน Wi-Fi โดยที่สามารถควบคุมได้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยใช้ Node MCU เป็น Server Controller แบบ Station Mode เป็นอุปกรณ์ที่กำหนดให้ ESP8266 ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ เช่นเราเตอร์ แล้วส่งข้อมูล อุปกรณ์มีด้วยกัน 9 อย่างนะครับ 1. Node MCU V3 2. Micro USB 3. Node MCU Board 4. Blue OLED Display 5. Relay 4 Channel 5 โวลต์ 6. Adapter DC 9 โวลต์ 1 แอมป์ 7. สาย jumper 8. เสารองแผ่น PCB โลหะแบบเหลี่ยม 9. เสารองแผ่น PCB แบบโลหะ นี่คือรูปแบบการต่อวงจรนะครับ ในการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ จะทำงานด้วยโปรแกรม Arduino นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ติดตั้งไดรเวอร์ของ Node MCU V3 2 ติดตั้งแพลตฟอร์ม ESP 8266 3 ติดตั้งไลบรารีนะครับ และ 4 ทำการแก้ไขโค้ดให้ได้ค่าที่ตรงกันนะครับ การติดตั้งแอปควบคุมนะครับ โดยสามารถโหลดแอป ชื่อว่าแอป ESP 8266 Wi-Fi Controller Device นะครับ ผ่านระบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android เชื่อม Wi-Fi นะครับ ต้องชื่อเดียวกัน และ Wi-Fi ตัวเดียวกัน หรือลงวง VLAN เดียวกันนะครับ ถึงจะเชื่อมกับแอปและอุปกรณ์ได้นะครับ 1. เปิดแอปขึ้นมาคลิก Connect นะครับ 2. แอปจะให้ป้อน IP address และพอร์ต 3. แอปจะให้ป้อน IP address และพอร์ตนะครับ แต่ถ้าแอปแสดงให้แล้วก็กดได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนะครับ จะใช้ IP เลข IP address นะครับ เป็น 192.168.1.41 นะครับ พอร์ตเป็น 80 5 นะครับ แอปจะแสดงการเชื่อมกับ IP โดยคลิก Connect to นะครับ และระบบมันก็จะขึ้นมานะครับ ให้สามารถควบคุมไฟได้แต่ละหลอด โดยให้ Power on LED Relay ช่องต่างๆ ที่ต่อกับ Relay นะครับ โดยจะสามารถเลือกขาได้ สมมุติถ้าต่อไปขาที่ 1 ก็จะแสดงเป็นหลอดไฟดวงที่ 1 นะครับ สามารถเปิดปิดควบคุมได้ครับ
ต้นแบบที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์เปิดปิด LED ผ่าน Wi-Fi ด้วย Blynk สร้างโปรเจกต์กับ IoT Internet of Things โดยการควบคุมอุปกรณ์ผ่านทางมือถือด้วยโปรแกรม Blynk เชื่อมต่อไปยัง Node MCU ESP8266 และทำงานผ่านวงจรปิดเปิดหลอด LED นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปขั้นตอนการทำและอุปกรณ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ 1 ก็เป็น Node MCU ESP 8266 2 ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ลงโปรแกรม Blynk และล็อกอินให้เรียบร้อย 3 ก็จะเป็นสาย jumper 4 ก็จะเป็นหลอด LED สีไหนก็ได้ 5 ก็จะเป็นเมนบอร์ด 6 ก็จะเป็น resistor ตัวต้านทาน 220 โอห์ม 7 ก็จะเป็น USB to Microcontroller เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างโปรเจกต์ใน Blynk นะครับ กด New Project เพื่อทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ เลือกชนิดของบอร์ด Microcontroller และการเชื่อมต่อไปยัง Wi-Fi นะครับ เมื่อกด Create Project ระบบจะทำการส่งโทเค็นไปยังอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้ เก็บโทเค็นไว้ใน Authenticate นะครับ ตอนเขียนโค้ดทำการสร้างปุ่มกำหนดชื่อ Label กำหนดขาดิจิทัลนะครับ นี่ก็จะเป็นการต่อวงจรนะครับของโปรเจกต์เปิดปิด LED ผ่าน Wi-Fi ด้วย Blynk นะครับ การอัปโหลดโปรแกรม การตั้ง Driver Blynk สำหรับ Android IDE แก้ไขตัวแปรเช่น Blynk Token ที่ได้มา ชื่อ Wi-Fi SSID รหัสผ่าน Wi-Fi เบอร์ลง Node MCU ด้วยโค้ดชุดข้างบนแล้วดูผลลัพธ์ Serial Monitor นะครับ และนี่ก็จะเป็นการทดลองเปิดปิดผ่านแอป Blynk
ต้นแบบที่ 3 โปรเจกต์ ESP32 แสดงตำแหน่งจาก GPS โมดูลด้วย Google Maps โปรเจกต์ ESP32 แสดงตำแหน่งจาก GPS โมดูลด้วย Google Maps โดย GPS ย่อมาจาก Global Positioning System ใช้เพื่อค้นหาตำแหน่งต่างๆ บนโลก อ่านค่าเป็น Latitude Longitude การใช้งานโดยเชื่อมต่อโมดูล GPS กับ ESP32 และให้แสดง Latitude Longitude ที่อัปเดตในหน้าของ Serial Monitor และนำข้อมูลไปใช้ที่ Google Maps เพื่อให้แสดงรายละเอียดของตำแหน่งของบอร์ด ESP32 อุปกรณ์ที่ใช้มี 1 Pico VC 2 Micro USB Cable 3 Baseboard 830 4 GSP Module 5 Right Angle Single Row Pin Male Header 6 สาย jumper รูปแบบการต่ออุปกรณ์ก็จะเป็นดังรูปนะครับ การอัปโหลดโปรแกรมนะครับ คือ 1 ติดตั้ง Library Tiny GSP สำหรับ Arduino IDE 2 ทำการติดตั้ง 3 กดรันครับ ทดสอบการใช้งานนะครับ กด N 1 ครั้งเพื่อเริ่มการทำงานของ ESP32 จะแสดงตำแหน่งที่ตั้งดังนี้นะครับ อันนี้คือการดูตำแหน่งใน Google Map นะครับ ก็จะขึ้นดังนี้นะครับ ต้นแบบวิธีนะครับ ระบบการตรวจวัดการใช้กระแสไฟฟ้าผ่านระบบเครือข่ายนะครับ เป็นงานของนายปรีชารักษาผล สาขาวิชาวิศวกรรมเครือข่าย คณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ปีการศึกษา 2558 นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจวัดกระแสไฟฟ้าและส่งข้อมูลนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์สำหรับตรวจสอบกระแสไฟฟ้านะครับ ใช้ IC รุ่น ACS 712-30A นะครับ แล้วก็มีบอร์ด Arduino ซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน เป็นรุ่น Arduino UNO นะครับ แล้วก็มี Ethernet Jack ใช้ต่อเพิ่มในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino เพื่อเพิ่มในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายนะครับ แล้วก็มีบอร์ดควบคุมการปิดเปิดวงจรไฟฟ้า แล้วก็มีกาต้มน้ำครับ การทำงานของระบบนะครับ 1 ส่วนควบคุมการเปิดปิดวงจรไฟฟ้าครับทำหน้าที่ควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้า 2 เซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้าทำหน้าที่วัดกระแสไฟฟ้าเพื่อส่งข้อมูลให้กับไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino 3 ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino จะทำการรับค่าเซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้า และทำการส่งข้อมูลที่ได้รับจากการวัดกระแสไฟฟ้า ให้กับเครื่องแม่ข่ายเพื่อบันทึกข้อมูลที่ได้รับจากการวัดกระแสไฟฟ้าในระบบฐานข้อมูลนะครับ 4. หน่วยประมวลผลกลางที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ หน้าที่หลักของเซิร์ฟเวอร์ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ 4.1 การจัดเก็บข้อมูลที่ได้รับจากเซ็นเซอร์ 4.2 การออกรายงานให้กับผู้ใช้ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นะครับ การทำงานของระบบนะครับ จะเริ่มการทำงานโดยแล้วก็มาที่รอรับการเชื่อมต่อจากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อ ถ้าเกิดไม่มีการเชื่อมต่อ จะกลับไปที่การรอรับเชื่อมต่อจากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการเชื่อมต่อก็จะไปที่การรับข้อมูลการใช้กระแสไฟฟ้าจากไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็ส่งไปที่ข้อมูล ถ้ามีข้อมูลนะครับ ก็จะเข้าไปที่เพิ่มข้อมูลการใช้กระแสไฟฟ้าลงในฐานข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็จะกลับไปที่การรับข้อมูลการใช้กระแสไฟฟ้าจากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ การออกแบบการรับส่งข้อมูลที่ใช้ในโครงงานนะครับ ในขั้นตอนแรกทั้งไมโครคอนโทรลเลอร์และลูกเครื่องข่ายนะครับ ต้องมีการเชื่อมต่อกันก่อนเพื่อรับส่งข้อมูลคำสั่งและสถานะของไมโครคอนโทรลเลอร์ ถ้าต้องการส่งข้อมูลการควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ ฝั่ง Client จะส่งให้ HTTP request ไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์ได้รับข้อมูลจากเครื่องลูกข่ายแล้ว ก็จะส่งข้อมูล Data HTML มาให้เครื่องลูกข่ายเพื่อใช้ในการควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ เมื่อต้องการควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ต้องทำการส่งข้อมูลไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ เพื่อทำงานตามต้องการต่อไป เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานตามคำสั่ง ก็จะส่งสถานะกลับไปยังเครื่องลูกข่ายเพื่อรอรับคำสั่งต่อไปนะครับ แผนผังเว็บไซต์เพื่อแสดงข้อมูลนะครับ ก็จะเข้าที่หน้าแรกครับ แล้วก็ไปที่หน้าการควบคุมการเปิด การเข้าสู่ระบบ การควบคุมวงจรเปิดปิดนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแสดงกระแสไฟฟ้าปัจจุบัน มีหน้าคำนวณกระแสไฟฟ้า มีหน้าแสดงปริมาณกระแสไฟฟ้ารายปี มีหน้าแสดงปริมาณกระแสไฟฟ้ารายเดือน มีหน้าแสดงปริมาณกระแสไฟฟ้ารายวัน แล้วก็จบการแสดงผลข้อมูลนะครับ การออกแบบฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลการใช้กระแสไฟฟ้านะครับ ก็จะแสดง MySQL ในการบันทึกข้อมูลใช้กระแสไฟฟ้านะครับ ก็จะตามรูปนะครับ ก็เปิดโปรแกรม XAMPP Control Panel เพื่อทำการเริ่มทำงานของ Service Express เพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องแม่ข่าย และทำการเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เพื่อทำการสร้างฐานข้อมูลชื่อโปรเจกต์โดยการสร้างสองตารางคือ ตาราง User ประกอบไปด้วย ID คือรหัสผู้ใช้ Room คือชื่อของผู้ใช้ IP ที่อยู่ของผู้ใช้ ผลการทดสอบในการใช้งานระบบนะครับ เปิดระบบขึ้นมาเพื่อทำการล็อกอินโดยเข้าไปที่ www ที่เขาให้มานะครับ หน้าจอการเข้าสู่ระบบการไปที่การเลือกเมนูนะครับ ระบบจะทำการเลือกกด on หรือ off เพื่อหยุดหรือหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าในไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino รอรับคำสั่ง on หรือ off จากเครื่องลูกข่ายนะครับ อันนี้คือเมนูแสดงผลหน้าจอนะครับ ก็จะมีรายวัน รายปี หน่วยเป็นยูนิตนะครับ ข้อมูลที่เก็บลงในฐานข้อมูลนะ รูปแบบของข้อมูลที่จัดเก็บปริมาณกระแสไฟฟ้าประกอบไปด้วยชื่อของสวิตช์ วันที่บันทึก และเวลาที่บันทึกปริมาณกระแสไฟฟ้าครับ ดังรูปเลยครับ ปัญหาและอุปสรรคการตรวจวัดกระแสไฟฟ้าตัวเซ็นเซอร์มีค่าความผิดพลาดอยู่ในช่วงที่กว้างเกินไป คือตั้งแต่ลบ 1.5% ถึง 1.5% นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ